ชีวิตห้องเช่ากับท่านนักบุญ ฮะ ฮะ ฮะเหนื่อยจัง เฮ้อเฮ้อ ผู้กล้า ฉันขอชื่นชมสำหรับความกล้าของแกกับพรรคพวกเลย แต่ว่านะ ในเมื่อแกทำลายแผนการของฉันไป งั้นคราวนี้ฉันจะทำลายความหวังของแกบ้าง ไม่นะท่านผู้กล้า ตอนนี้เดือดชะมัดเลยแฮะ ชื่อของฉันคือยู ซากาโมโตะ ตอนต่อไป ชิ เหรียญไม่พองั้นเหรอเนี่ย เป็นเพียงแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาที่อาศัยอยู่ในสังคมยุคใหม่ ขอโทษนะครับ ขอทางหน่อย ไม่รู้ทำไม แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตแบบนี้จริงๆ ทั้งความฝันหรืออนาคต หรือแม้แต่แบบอย่างทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนั้น อรุณสวัสดิ์ อ้าว อรุณสวัสดิ์ ฉันไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่ได้เกลียดอะไรเลยสักอย่าง นั่นแหละคือฉัน ถึงปู่ของฉันจะมอบชื่อที่มีความหมายว่าเป็นผู้กล้าก็เหอะ ผู้กล้างั้นเหรอ แล้วนายผู้กล้าที่จะช่วยบริษัทของเราได้หรือเปล่า ฮะ อะไรครับ ฉันถูกปฏิบัติแบบนี้เป็นประจำ แม้ว่าชื่อของฉันจะเป็นแบบนั้น แต่ฉันก็ใช้ชีวิตวัยเรียนเหมือนอย่างคนปกติ และกลายเป็นมนุษย์เงินเดือนปกตินั่นแหละ ขอโทษที่ออกงานก่อนเวลานะครับ ในตอนเช้าฉันจะทำงานแปดโมงและออกจากงานหนึ่งทุ่ม ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีตัวตนอยู่แล้ว แต่ถ้าหากฉันยังคงดำเนินชีวิตต่อไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็ ตึกที่ไม่มีลิฟต์ทำให้ลำบากชะมัดเลย สักวันหนึ่งฉันก็อยากหวังให้หายไปพร้อมกับชุดสูทของฉัน เฮ้ย ดูเหมือนคงต้องกินราเมงอีกแล้วสินะเนี่ย อรุณสวัสดิ์ เอ้า อรุณสวัสดิ์ ยูยะ ไปทานมื้อเที่ยงกันเถอะ อืม รอแป๊บนะ วันนี้ทำได้ดีมาก ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ อ่า นั่นสินะ นี่บ้านไม่มีอะไรให้กินนี่นา คงต้องไปร้านสะดวกซื้ออีกแล้วสิ แต่เอาจริงๆ ฉันก็แทบไม่มีแรงเดินไปไหนแล้วนะ สงสัยต้องทำราเมงกินอีกแล้วละมั้ง หืม ใครกันน่ะ ท่านผู้กล้า นี่ฉันเองค่ะ
Oh my God!
เอ๋ ใหญ่จัง มีอะไรบางอย่างกำลังหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเรา อึก นี่มันอะไรกัน อึก นี่มันอะไรกัน ท่านผู้กล้า พวกเรามีเรื่องจะขอร้องผู้ที่ถูกเลือกเช่นท่านค่ะ ได้โปรดช่วยปกป้องโลกของพวกเราด้วยค่ะ ความจำน่ะสร้างเอาใหม่ก็ได้ เออ ถ้างั้นหมายความว่าเธอคือ เป็นนักบุญหญิงสินะ ท่านจำฉันได้ด้วยละ อ่ะอ่ะยินดีต้อนรับกลับมาค่ะท่านผู้กล้า เออเออเออ ฉันน่ะอยากเจอท่านมาตลอดเลย ฉันก็เหมือนกัน ถึงไม่สมบูรณ์แต่ก็จำได้อยู่ เริ่มจะจำได้นิดหน่อยแล้วละ ฮ่าฮ่าดีใจจัง จะว่าไปแล้วเธอมาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ เพราะฉันเป็นคนที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลก ฉันก็เลยกลับมาได้ แต่สำหรับนักบุญหญิงอย่างเธอล่ะ มันน่าจะต่างกัน ใช่แล้วล่ะค่ะ สำหรับฉันแล้วการจะใช้วิธีเดียวกับท่านผู้กล้ามันไม่ได้ผลดอก เพราะงั้น ฉันก็เลยขออีกากับนกสาลิกาช่วยนะคะ นกสาลิกาเป็นนักแห่งโชคลาภที่ต้อนรับผู้มาเยือนด้วยความสุข ส่วนอีกาเป็นนักรบผู้นำทาง วาลฮัลลาที่ยอดเยี่ยม พวกเขาต่างก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตสามารถเดินทางข้ามโลกได้ค่ะ นั่นก็หมายความว่านักบุญหญิง เดินทางมาด้วยวิธีนั้นมาตลอดทางเลยงั้นเหรอเนี่ย <laughs> อย่าหัวเราะสิคะ มันลำบากมากจริงๆนะ การเคลื่อนย้ายบุคคลหนึ่งข้ามไปอีกโลกหนึ่งน่ะ มันยากมากนะคะ ถ้างั้นแล้วเธอมาที่นี่ได้ยังไงล่ะ ฉันก็ไปรวบรวมอีกากับนกสาลิกามาเยอะๆแล้วก็ขอความช่วยเหลือไงคะ ประมาณหนึ่งล้านตัวได้ค่ะ เอ๋ เป็นล้านเลยเหรอ ฉันถึงขั้นต้องไปเจรจากับพวกเขาทีละตัวเลยนะ ลำบากสุดๆไปเลย ถึงนกสาลิกาจะไม่พอใจกับอาหารก็เหอะ แต่สำหรับอีกาแล้วก็ต้องการอัญมณีปะการัง แล้วก็เศษแก้วนี่สิ ลำบากมากเลยนะ กว่าจะหามาได้ แต่ว่ามันก็สนุกดีอีกแบบนะคะ เพราะว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อจะได้พบกับท่านผู้กล้านี่นา ถึงจะลำบากแต่ฉันก็มีความสุขมากเลยค่ะ นักบุญหญิง ถึงจะทำให้รู้สึกอึดอัดนิดหน่อย แต่ขณะเดียวกันก็ทำให้รู้สึกคิดถึงอดีตเหมือนกันนะ บางทีฉันก็สูญเสียแรงผลักดันในการใช้ชีวิตทั้งหมดไปอาจจะเป็นเพราะสูญเสียเธอไปก็ได้ ฉันคงจะรักนักบุญหญิงคนนี้มาก <laughs> ว่าแต่เธอยังไม่ได้กินมื้อเย็นเลยใช่ไหม ถ้างั้นออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีไหม ค่ะ มีอะไรที่เธออยากกินหรือเปล่า อยากกินอะไรที่มันคล้ายๆกับสเต็กหรือว่าพาสต้าไหม อืม คนพวกนั้นกำลังมองนักบุญหญิงกันใหญ่เลย คิดไว้อยู่แล้วละว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น ก็เธอใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่ ก็เธอสวยขนาดนี้นี่นา เอ๊ะ อะไรกันนะนั่น อะไรของหมอนั่นวะ คนแบบนั้นมีแฟนสวยขนาดนี้ได้ยังไง ไอ้น่าอิจฉาชะมัด ตรงนั้น มีกลิ่นหอมๆที่ดูน่าอร่อยลอยออกมาจากตรงนั้นด้วยละ สตูกิมจิงั้นเหรอ มันค่อนข้างเผ็ดนะ เธอกินได้เหรอ
เผ็ดกว่าเมนูกระบองเพชรอีกเหรอคะ ถ้าเทียบกับจานนั้นก็ไม่เท่าไหร่หรอก ถ้างั้นฉันก็จะกินอันนี้แหละ ว้าว มีของที่ไม่เคยเห็นเต็มไปหมดเลย งั้นฉันเอาแบบท่านผู้กล้าก็แล้วกันนะ ไล่เลย เลือกเมนูได้หรือยังคะ ขอเป็นสตูกิมจิสองที่ก็แล้วกันครับ ค่ะ จะรีบเตรียมให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ช่วยไม่ได้แล้วนะ ก็เด่นซะขนาดนี้นี่นา ว้าว ดูร้อนสุดๆไปเลยนะเนี่ย ช่วยส่งจานใบเล็กมาให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ค่ะ รบกวนด้วยนะคะ เอาละ เรียบร้อยแล้ว มันร้อนนะ เพราะงั้นต้องกินระวังหน่อยล่ะ ว้าว ดูน่าอร่อยสุดๆไปเลย ฮ่าฮ่า น่าจะเผ็ดสินะ ฮ่า เผ็ดสุดๆไปเลย อ่าฮ่า ค่อยๆกินก็ได้ เดี๋ยวฉันจะทำให้ท่านผู้กล้านะคะ มา ไม่เป็นไรหรอก นี่ค่ะ ถึงแม้ว่าปกติฉันจะกินสตูกิมจิคนเดียวบ่อยๆก็เหอะ คงจะเป็นเพราะว่าขอบคุณสำหรับอาหาร
ขอบคุณสำหรับอาหาร
อ่ะ ท่านผู้กล้า เดี๋ยวฉันเองนะคะ ฉันเอาเหรียญทองติดมาด้วยเยอะเลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ ใกล้จะหกโมงแล้วนี่นา ต้องรีบกลับไปแล้วสิ อ่า ได้ครับ นักบุญหญิงกำลังรอฉันอยู่ที่บ้าน ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานนะ ไม่มีหรอกค่ะ เมื่อท่านโอเคแล้วก็ฉันจะขออยู่กับท่านค่ะ แบบนั้นได้ใช่ไหมคะ แต่ต้องได้อยู่แล้วสิ ท่านพูดแล้วนะคะ ต่อให้ท่านจะไล่ฉันยังไงฉันก็ไม่ยอมไปแน่นอน อย่ายืนกรานขนาดนั้นจะดีกว่านะนักบุญหญิง แล้วถ้าเธอเกิดทนกลิ่นรองเท้าฉันไม่ได้ขึ้นมาล่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นกลิ่นรองเท้าเธอ ฉันไม่ได้มีกลิ่นรองเท้าสักหน่อยนะ อืม ท่านผู้กล้าคะ แล้วนี่ฉันต้องนอนตรงไหนคะ ท่านผู้กล้า อะไรเหรอ ฉันอยากใกล้ท่านให้มากกว่านี้ค่ะ อะ ไล่สิ ทำไมอยู่ห่างขนาดนั้นล่ะคะ เดี๋ยวก็ตกลงไปข้างล่างหรอก นักบุญหญิง ใกล้ไปแล้วนะ คืนแห่งวาลพูกิส ท่านจำได้หรือเปล่าคะ จำได้สิ คืนแห่งวาลพูกิส เป็นคืนที่มีแสงเหนือปรากฏขึ้นทั้งเดือน ฉันต่อสู้กับแม่มดพร้อมกับนักบุญหญิง โดยที่ไม่ได้พักเลยสักครั้งเดียว และหนึ่งคำสาปที่พวกนั้นร่ายใส่พวกเราก็คือ โรคนอนไม่หลับ คำสาปนั้นทำให้เหนื่อยล้าในร่างกายของฉันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนนักบุญหญิงต้องใช้เวลาถึงสามวันเพื่อจะรักษาฉัน กอดสินะสามวันเลยนะเนี่ย ไอ้หนุ่ม หลังจากที่ได้รับการรักษา ฉันก็หลับไปทันทีเลย ตอนนั้นฉันขอโทษเธอไปหรือยังนะ อืม หลายครั้งเลยด้วยนะ แต่ว่าแล้วเธอทำลายคำสาปนั้นได้ยังไงงั้นเหรอ อืม ฉันก็แค่ร้องเพลงกล่อมจนท่านหลับไปนะคะ <laughs> อยากให้ฉันร้องให้ฟังอีกไหมคะ เพลงกล่อมของเธอมันช่างอ่อนโยนมากจริงๆนะ นักบุญหญิง เช้าแล้วเหรอเนี่ย แต่ว่าแบบนี้มัน ฮะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ หลับสบายดีไหม ค่ะ เป็นการนอนที่วิเศษมากเลยค่ะ นักบุญหญิง เดี๋ยวฉันก็ไปทำงานแล้วล่ะ มันถึงเวลาแล้ว โลกนี้ทำงานแบบไหนกันเหรอคะ ก็ไม่ได้พิเศษอะไรนักหรอก เป็นงานง่ายๆ ทำที่บริษัทนะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนแอมากด้วย ถ้าจะให้พูดตรงๆ ฉันก็เป็นพนักงานเงินเดือนระดับล่างนั่นแหละ <sighs> สดชื่นจัง อ่า ท่านผู้กล้า เรื่องอาหารเช้า เอ๊ะ มีอะไรงั้นเหรอ ขอโทษนะที่ต้องทำให้มาเห็นอะไรที่น่าอุบาทว์แบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะ ช่วยหยิบชั้นในในตู้ให้หน่อย อยากได้สีไหนคะ สีไหนก็ได้ เฮ้ย น่าอายชะมัด นี่ค่ะ โอ้ ขอบคุณนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ อืม ในตู้เย็นยังมีของแช่แข็งเหลืออยู่ อยากกินอะไรก็กินได้เลย ส่วนของที่ใช้จำเป็นก็อยู่บนโต๊ะหมดแล้วด้วย อึ๊บ ฉันไปกับท่านด้วยไม่ได้จริงๆเหรอคะ มันเป็นกฎของที่ทำงานนะ ฉันจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วย เพราะงั้นพรุ่งนี้ฉันจะอยู่ด้วยทั้งวันเลย เข้าใจแล้วค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะท่านผู้กล้า อรุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้เขาดูอารมณ์ดีจังแฮะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ อะไรกันเนี่ย คุณอีกานี่นา คุณอีกาขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ เอาละ ฉันต้องไปทำงานแล้วค่ะ ขอบคุณอุตส่าห์แวะมาหานะคะ ว้าย อ่ะ อยากรู้จังว่าท่านผู้กล้ากำลังทำอะไรกันอยู่นะ กำลังคิดเรื่องอะไรอยู่กันนะ ยูชะ เป็นอะไรของนาย นายดูเหม่อลอยแปลกๆนะ ปกติไม่ค่อยยิ้มเลยนี่นา ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ ใกล้จะหกโมงแล้วนี่นา ต้องรีบกลับแล้วสิ ยูชะ ก่อนกลับช่วยดูเอกสารตรงนี้ให้หน่อยสิ ครับครับครับ ต้องรีบทำให้เสร็จ คิดถึงใจจะขาดแล้ว นักบุญหญิงกำลังรอฉันอยู่ที่บ้าน เธอสวยและอ่อนโยน แถมใหญ่ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ แถมน่ารักด้วย ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานนะ มื้อเย็นวันนี้จะกินอะไรดีนะ มันช่างมีความหมายจริงๆ การที่มีใครสักคนรอคอยอยู่ที่บ้านแบบนี้ <sighs> ตัวฉัน มีความสุขมากๆ ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ ท่านผู้กล้า